สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนกับดิฉันเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมคะจากที่ทางกระทรวงคมนาคมนั้น ได้จัดให้มีการเสวนาในเรื่องการรับรู้โครงการต่างๆ ของกระทรวงคมนาคมในหลาย ๆ จังหวัด และที่จังหวัดนี้คือจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ซึ่งเป็นจังหวัดสุดท้ายนะคะ จากการเสวนาในครั้งนี้ก็มีทั้งเรื่องดีและปัญหาต่างๆ เรื่องดีนั้นจะเป็นเรื่องอะไร และปัญหานั้นจะคืออะไรเราไปชมกันเลยค่ะ
แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะต้องติดตามนะคะว่าในพิษณุโลกและพื้นที่ใกล้เคียง กระทรวงคมนาคมมีโครงการอะไรจะมาบอกกล่าวบ้าง เพราะว่าวันนี้ก็เห็นมีผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดพิษณุโลกมาหลายท่าน ท่านสสนครมาฉิม ท่านสสพิษณุโลกท่านก็มานะคะ แล้วก็เท่าที่ดูท่านอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ท่านหน่อยนะคะ ค่ะ วันนี้ท่านก็คงจะมาเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวพิษณุโลกมาฟังด้วยว่ากระทรวงคมนาคมมีโครงการอะไรมาบอกกล่าว แล้วก็เห็นมีท่านประธานหอการค้าจังหวัดพิษณุโลกก็มา แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่จากจังหวัดใกล้เคียงด้วย ยังไงในนามของกระทรวงคมนาคมก็ขอต้อนรับนะคะ เพราะว่าเราก็อยากจะฟังเสียงของพี่น้องตัวแทนพี่น้องประชาชนเหมือนกัน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะได้ฟังมุมมองของแต่ละท่านว่ามีอะไรจะฝากถึงกระทรวงคมนาคมด้วยนะคะ
โครงการของกระทรวงคมนาคมเท่าที่ได้สัมผัสแล้วก็ได้อยู่กับการเมืองท้องถิ่นมา สมัยนี้ก็เป็นสมัยที่3แล้วเป็นผู้ใหญ่บ้านมา10 ปี
ครับ
นะครับ โครงการแต่ละโครงการที่ออกมา เรื่องข้อมูลข่าวสาร ของกระทรวงคมนาคมนี่น้อยมากที่ทางท้องถิ่นได้รับ
จะรู้
นะครับครับ
น้อยมากเลย
น้อยมาก
ประโยชน์ของโครงการนี้ถ้าเกิดมีการ สำเร็จขึ้นมา มีทางผ่านเข้ามาเราประโยชน์ที่ลูกบ้านเราจะได้รับประโยชน์อะไรบ้าง
ถามว่าเรื่องประโยชน์นะครับก็โอเค ชาวบ้านเนี่ยได้รับประโยชน์ แต่ว่าผลกระทบ ส่วนมากที่กระทรวงคมนาคม ถ้าสมมุติว่ามีเส้นทางผ่านสักหนึ่งเส้นทางนะ ผ่านที่ชาวบ้าน สักแปลง นะครับ ทางกระทรวงคมนาคมก็ดีที่ได้ตั้งอนุกรรมการมาแต่ละอย่างตามที่ทราบ ส่วนมากเวลามาจ่ายค่าเวรคืนเนี่ย จ่ายใน ราคาที่ เป็นราคาประเมินแต่ราคาซื้อขายของ พี่น้องประชาชนมันแพงกว่าถ้าเรา เห็นประโยชน์ตรงนั้นนะครับ ชาวบ้านในเวลาเขามีที่สัก10 ไร่ เขาทำกินระยะยาวถึงลูกหลานเนี่ยมันได้เยอะกว่าที่จะ จ่ายค่าทดแทนให้เขา ตรงนี้เป็นการเสียประโยชน์ อันแรกที่จะฝากทางรัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงคมนาคมซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลในเรื่องของ การคมนาคมเป็นหลักเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน นะครับ สิ่งแรกเรื่องของ การกระจายข่าวข้อมูลข่าวสาร
ครับ
นะครับ ว่าท่านจะสร้างทางรถไฟรางคู่
ครับ
ความเร็วสูง ก็น่าจะมีหนังสือออกมาให้กับทางท้องถิ่น
ครับ
เพื่อได้รับทราบเพราะว่าท้องถิ่นเป็นผู้ที่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนมากที่สุด
ครับ
นะครับนี่เป็นเรื่องสำคัญเลย อันที่สอง ในเรื่องของ การที่กระทรวงคมนาคมนะครับเป็นผู้ที่รับผิดชอบในเรื่องการ ก่อสร้างนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางคมนาคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแฝงการทาง อะไรบางโครงการอยู่ๆมันลงปั๊บ ชาวบ้านไม่รู้เลย
ครับ
ว่าใครเป็นของใครมาจากไหน นี่เป็นเรื่องจุดบอดไม่เหมือนกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เรานี่โดนบังคับ <laughs> คุณจะทำอะไรคุณต้องปักป้ายก่อน
ครับ
นี่คือท้องถิ่น แต่เวลาของหน่วยงานกลางเนี่ย ไม่มีใครรู้นี่เป็นเรื่องที่ เหมือนกับจะปิดบังข้อมูลหรือยังไงเราก็ไม่ทราบ
จังหวัดพิษณุโลกตอนนี้มีถามว่าเครื่องสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะไหมเยอะครับจำนวนปริมาณถนนเยอะไหมเยอะแต่ปริมาณของรถในจังหวัดพิษณุโลกตอนนี้ทวีเพิ่มขึ้นจนไม่เพียงพอถนนการคมนาคมเนี่ยคือถนนไม่เพียงพอกับปริมาณของรถที่ใช้ปัจจุบันยิ่งถ้าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยนะครับจะเยอะมากเพราะว่าทุกคนต่างต้องการที่จะรีบเร่งในการที่จะดำเนินการหรือจะไปงานของตัวเองในส่วนของตัวเองมากจนทำให้วินัยในการใช้การจราจรของทุกคนเนี่ย
ครับ
หลงลืมไปเพราะว่าต่างรีบเร่งจะใช้แต่ของตัวเองมากกว่า
ครับ ครับ
นะครับ
ถ้ามีโครงการนี้ขึ้นมามีการสร้างขึ้นมาปุ๊บเนี่ย จะลดอุบัติเหตุได้มากน้อยแค่
ผมว่าช่วยได้เยอะนะครับเพราะว่าในการจราจรถ้ามีโครงการนี้มาเนี่ยจะทำให้การจราจรเนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกันอยู่
ครับ
นะครับซึ่งถนนตอนนี้มันไม่เพียงพอ
ครับ
ถ้ามันมีการคมนาคมเพิ่มขึ้น ถนนทำเพิ่มขึ้นมากขึ้นเนี่ยครับจะเป็นการทำให้ ประชาชนมีเส้นทางเลือกที่จะใช้ในการเส้นทางที่จะไปเส้นทางอื่นมากกว่าที่จะบีบรัดเข้ามาในเส้นทางเดียวถ้าเป็นไปได้จริงๆนะครับก็เร่งรัดในการดำเนินการโครงการเนี่ยให้รวดเร็วสักนิดหนึ่งยิ่งปริมาณรถตอนนี้คือถนนไม่เพียงพอกับผู้ใช้ ถ้ามีการเร่งรัดดำเนินการให้มันรวดเร็วหรือ เร่งด่วนขึ้นมาผมว่าจะช่วยลดอุบัติเหตุและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้มากกว่านี้ครับ
โอกาสต้องขอบอกว่ามีมาก นะคะรถไฟความเร็วสูงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าโลกเขาไปไหนกันแล้วนะคะเราต้องมีความรวดเร็ว เราต้องมีการ ช่วยให้ความเจริญมันกระจายมาเพราะฉะนั้นพิษณุโลกเป็นเรียกว่าเป็นเมืองที่สำคัญมากก่อนที่จะไปเชียงใหม่เพราะว่า คณะรัฐมนตรีประชุม ภาคเอกชนนะคะกรอ.เนี่ยประชุมไปแล้วเขาก็มีความต้องการที่จะมีรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่เพราะฉะนั้นพิษณุโลกเป็นทางที่เรียกว่าจะต้องมาแวะแล้วก็ไปเชียงใหม่ต่อไปเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงค่ะคิดว่าคงจะมีแน่ๆแต่ว่าเราก็ต้องการให้ประชาชนนั้นเห็นด้วยนะคะนี่คือการที่มารับฟังความคิดเห็น
ตั้งแต่มีตั้งความคิดเห็นมา8ครั้งจนวันนี้เนี่ย ได้อะไรบ้างครับ
โดยรวมเนี่ยนะคะประชาชนชอบใจนะคะในการที่จะมีความเจริญกันนะคะในการที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆกระทรวงคมนาคมทุกคนก็อยากที่จะได้ถนนหนทางที่ดีอยากจะได้รถไฟโดยเฉพาะรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเขาสนใจมากเพราะฉะนั้นการรับฟังความคิดเห็นในวันนี้ก็เป็น1ใน8ครั้งที่ถือว่าประชาชนไม่ได้ แอนตี้อะไรนะคะอันนี้คือสิ่งที่บ่งบอกว่าทุกคนเห็นด้วยร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะพัฒนาบ้านเมือง
จากที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายจังหวัดที่บอกว่าการประชาสัมพันธ์ของกระทรวงคมนาคมเนี่ยดีมาก
ค่ะ
มีจังหวัดนี้จังหวัดแรกที่บอกว่าเพิ่งรับทราบเมื่อเช้านี้อะไรเกิดอะไรขึ้นครับ
<laughs> นะคะ ก็คงอาจจะไปพูดกับทางพี่น้องประชาชนน้อยไปหน่อยก็อาจจะต้องขอโทษตรงจุดนั้นนะคะ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามณวันนี้ก็ถือว่ามีจำนวนพี่น้องประชาชนมาพอสมควร
ครับ
นะคะแต่หลังจากนี้สิคะที่เราอยากจะให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับทราบเพราะฉะนั้นต้องกลับไปวางแผนประชาสัมพันธ์ให้ดีไม่ว่าจะเป็นทางด้านโทรทัศน์นะคะวิทยุหรือสิ่งพิมพ์หรือการสัมภาษณ์หรือการออกข่าวใดๆเนี่ยจะต้องให้มีมากขึ้นนะคะอาจจะบูรณาการงานร่วมกับทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้หอกระจายข่าวเขาก็มีเยอะแยะไปหมดนะคะที่จะให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจ
ครับ ครับ
พี่น้องพิษณุโลกดิฉันคิดว่าเดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆ Facebook แข่งเยอะกันนี่คะ
ครับ
นะคะคงจะใช้วิธีนี้ช่วยเหลือกันอีกทีก็ได้ค่ะ
โครงการใหญ่ๆขนาดนี้เนี่ยหากมีการเปลี่ยนรัฐบาลยุคใครก็แล้วแต่ขึ้นมาเนี่ยโครงการนี้ยังคงอยู่
น่าจะยังคงอยู่ดิฉันคิดว่าถ้าถามฝ่ายค้านวันนี้ว่าคุณจะไม่เอาเหรอ
ครับ ครับ
ในความเจริญของบ้านเมืองในการที่จะพัฒนาเนี่ยโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
นะคะจะเป็นเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ความเจริญแบบนี้ถามว่าประชาชนคนไหนจะไม่เอาแล้วฝ่ายค้านจะแอนตี้เหรอ
ครับ ครับ
ฝ่ายค้านมีหวังโดนแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าคงไม่มีใครแอนตี้
ครับ ครับ
คงมีความเจริญมาแน่นอน
มีอะไรจะฝากไปถึงประชาชนแต่ละจังหวัดที่โครงการของกระทรวงคมนาคมเนี่ยจะผ่านไปเนี่ยฝากไปยังไงครับ
ดิฉันอยากให้ประชาชนนะคะเตรียมความพร้อม
ครับ
ในการที่หนึ่งแน่นอนทางราชการก็อาจจะมีข้อบกพร่องบ้างอย่างเช่นว่าไม่ได้มาบอกให้ชัดเจน
ครับ ครับ
ว่าโครงการต่างๆนั้นจะมีมาหรืออย่างไรอะไรนะคะแต่คิดว่าในการประชาสัมพันธ์เดี๋ยวจะดีขึ้นเนี่ยเมื่อประชาชนทราบประชาชนก็ควรที่จะ ตั้งรับให้ดีแล้วล่ะ
ครับ
ว่าเอ๊ะถ้าเกิดมีรถไฟความเร็วสูงมาจะต้องทำยังไงหรือถ้ามีมอเตอร์เวย์มาหรือมีความเจริญอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยพวกเขาจะต้องรู้ไปถึงโลกเพราะต่อจากนี้ไป
ครับ ครับ
มันเป็นอาเซียนอีก2ปีครึ่งนะคะอาเซียนทั้งอาเซียนเนี่ยมันจะรวมตัว
ครับ
AEC เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น แผนที่ประเทศจะไม่ใช่เป็นแผนที่เพียงประเทศไทย
ครับ
แผนที่ประเทศมันจะรวมทั้ง10ประเทศตรงนี้และประชากรถึง600ล้านคนเราเป็นหนึ่งในอาเซียนเราต้องพร้อมนั้นอยากให้พี่น้องประชาชนได้เตรียมนะคะทั้งความรู้เตรียมทั้งสิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมการค้าการขายของท่าน
ครับ ครับ
ค่ะ
คำถามสุดท้ายนี่ก็คือประชาชนหรือผู้นำท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นเนี่ยอยากถามว่าเวลามีโครงการนี้ตัดผ่านที่หรือที่นาที่ส่วนตัวเนี่ยนะครับ การจ่ายค่าทดแทนเนี่ยอยากให้สมประโยชน์เนี่ยช่วยชี้แจงนิด
คืออย่างนี้การที่เขาจะมีโครงการอะไรผ่านเนี่ยโดยหลักคิดแล้วเนี่ยเขาจะต้องผ่านในที่ที่มันเป็นของผู้ของหลวง
ครับ
ซะส่วนใหญ่อย่างเช่นทางรถไฟอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะไอ้ที่เอกชนก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าเขาก็จะต้องสื่อสารให้เข้าใจ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้อันที่หนึ่งนะคะอันที่สองเมื่อเข้าใจกันแล้วการชดเชยเวรคืนเนี่ยมันก็ต้องเป็นธรรมซึ่งตรงนี้คือคำถามว่าทำอย่างไรให้เป็นธรรมใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ทางการเขาจะต้อง คิดพูดตรงว่าดิฉันเองเนี่ยยังไม่รู้ตรงนี้นะคะไม่สามารถที่จะตอบได้ทีเดียวว่าจะเป็นธรรมแล้วแต่มันเท่าไหร่กันแน่แต่ว่าหลักคิดของเขาคือประชาชนและประชาชนตอนนี้เนี่ยท่านมีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นเหลือเกินอย่าได้คิดว่าประชาชนโง่เพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยต้องเข้าใจแล้วก็หน่วยงานราชการก็ต้องดูแลพี่น้องประชาชนให้เป็นธรรมและให้มีความสุขด้วยทั่วหน้า
ครับ ครับ
พิธีเปิดการเสวนาและเจ้าหน้าที่รัฐบางท่านนะคะก็ได้บอกว่าโครงการประชาสัมพันธ์นี้ไม่ดีเลยและเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านหนึ่งก็ได้บอกว่าโครงการนี้ดีมากค่ะหากเข้ามาในจังหวัดพิษณุโลกของตนตลอดจนฟังเสียงของเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะท่านก็ได้พูดถึงเรื่องการประชาสัมพันธ์และการมอบเงินทดแทนให้กับประชาชนที่ถูกผลกระทบจากโครงการนี้คุณผู้ชมก็ได้ฟังกันไปแล้วนะคะในช่วงหน้าค่ะเราจะไปพบกับอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งผันตัวเองมาเป็นผู้ผลิตแม่พิมพ์ปั๊มอะไหล่รถยนต์จนประสบความสำเร็จ
วันนี้เป็นไงบ้างลูก
วันนี้เหรอเรื่อยๆ
เรื่อยๆว่าแต่ว่า แล้วเรื่องเรียนอะลูกเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยเรื่องเรียนพ่อไม่ต้องห่วงอ่ะ
ไม่ห่วงได้ยังไงหนังสือแล้วดูบ้างหรือเปล่า
ดู แหมหนูไม่ทำให้พ่อผิดหวังอยู่แล้ว พ่อคะหยิบเป๋าตังค์ในเก๊ให้หน่อย แล้วด้วยนะคะพี่ พ่อคะ หนูไม่ทำให้พ่อผิดหวังอยู่แล้ว
เคยคิดไหมว่า พ่อแม่จะเสียใจแค่ไหนที่ลูกสูบบุหรี่
บุหรี่เลิกยาก แต่เลิกได้
タイオトさんを信頼しましたか。
タイオートトゥールは金型 CF ジグのメーカーとしてですね、20年間、約20年、自動車メーカーと一緒に仕事をしてまいりました。
และด้วยการที่แบบว่าเรามีการพัฒนาบุคลากรนะครับ ให้มีความรู้นะครับ แล้วก็มีความรับผิดชอบนะครับ แล้วพร้อมกับมีการพัฒนาเทคโนโลยีอยู่ตลอดเวลา อย่างที่ เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยครับปัจจุบันมีต้นทุนการผลิตที่สูง นะครับทำให้ศักยภาพในการแข่งขันก็คืออาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็เลย เห็นว่าทางประเทศไทยนะครับ มีศักยภาพในด้านบุคลากรนะครับ เทคโนโลยีที่ สามารถที่จะทำงานแล้วก็สามารถแข่งขันได้นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกันแล้วนะครับ ก็ทาง ประเทศไทยเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในอันดับที่1นะ
ค่ะท่านคะการสรรหานักเรียนนักศึกษาที่จบสายที่ตรงกับงานนี้ยากลำบากไหมคะ
ก็ยากลำบากครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย นักศึกษาปวสเนี่ยก็เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานเนี่ยมากนะครับ โดยเฉพาะช่างกลโรงงานช่างยนต์ช่างโลหะช่างเครื่องจักรอัตโนมัติ แบบนี้นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ เข้าสู่วงการอุตสาหกรรมน้อยนะครับอาจจะไปเรียนต่อเพิ่มหรือเปล่าอะไรแบบนี้ยังแสดงว่าก็ช่างเทคนิคก็ยังขาดอยู่มากครับ
แล้วบุคลากรของทางบริษัทที่จะผลิตบุคลากรให้มีความสามารถในการผลิตเนี่ยปีหนึ่งจะผลิตได้ประมาณกี่คนคะ
คือจริงๆเนี่ยจะบอกว่าผลิตก็อาจจะไม่ใช่นะฮะแต่เรามีการเทรนนิ่งนะครับจาก บุคลากรเนี่ยนะครับไว้เดิมเนี่ยนะครับสมมุติว่า10 ท่านนะครับแล้วก็ 10 ท่านนี้ก็ไป train ต่อมันใช้หลัก training the trainer นะครับก็หมายถึงว่าบุคลากรเนี่ยก็จะเหมือนกับพี่สอนน้องอะครับโดยใช้หลักว่าอาจจะผมเป็นครูมาจากบรรยาจารย์มาจากมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลมาเดิมก็พยายามถ่ายทอดไอ้ความคิดเนี้ยนะครับให้กับกลุ่มของ ผู้บริหารนะครับมีการ ที่จะถ่ายทอดไปยังรุ่นที่เข้ามาทำงานต่อก็คิดว่า โดยเฉลี่ยก็เพิ่มได้ปีละ 10-20 คนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ
ท่านคะแล้ววัตถุดิบส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมาจากที่ไหน
คือวัตถุดิบเนี่ยมี2ส่วนในส่วนหนึ่งเนี่ย ที่เป็นส่วนของแม่พิมพ์เนี่ยนะครับถ้าเป็นเหล็กหล่อนี่ก็ทำจากประเทศไทย นะครับ ส่วนที่เป็นโครงสร้างมันแต่ถ้าเป็นเหล็กเครื่องมือที่จะไว้สำหรับปั๊มขึ้นรูปหรือปั๊มตัดเหล็กเนี่ยก็มาจากต่างประเทศเช่นประเทศญี่ปุ่นบ้างประเทศเยอรมนีบ้างเป็นต้น ส่วนวัตถุดิบอีกชนิดหนึ่งที่เรา ใช้ในการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์เนี่ยก็มีมาจากญี่ปุ่นส่วนหนึ่งแล้วก็ภายในประเทศอาจจะส่วนหนึ่งครับ
ค่ะท่านคะแล้วในประเทศไทยของเรานี้มีวัตถุดิบมากน้อยแค่ไหน
ก็ในกลุ่มรถยนต์เนี่ยถ้าถามผมก็อาจจะน้อยอยู่เพราะว่าทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยกำหนดสเปคในเรื่องของวัสดุเนี่ย ค่อนข้างสูงนะครับซึ่งประเทศไทยยังผลิตตามสเปคตรงนี้ไม่ได้นะครับท่านสรุปว่าก็อาจจะมาใช้ได้ยังไม่มาก
แล้วในประเทศไทยปัจจุบันได้ผลิตอะไหล่รถยนต์จนปัจจุบันมีการขยายออกไปนอกประเทศแล้วเนี่ยท่านมีอะไรจะฝากไปบอกยังประชาชนถึงความสามารถของคนไทยตรงนี้ไหมคะ
ก็ถ้าพูดถึงประเทศไทยเนี่ยนะครับ ใน อาเซียนเนี่ยในที่เราจะเข้า AEC เนี่ยนะครับในประมาณปี 58 เนี่ยไทยเราก็ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ได้เป็นเบอร์หนึ่ง นะครับ ถ้าสรุปว่าในกลุ่มอาเซียนเราเนี่ยนะครับ เราก็เป็นผู้นำนะครับในการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์แต่ว่าแบรนด์รถยนต์เนี่ยเป็นของญี่ปุ่น แต่เราเนี่ยเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ได้ผมคิดว่าเกิน 90% ด้วยซ้ำปัจจุบันเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเครื่องยนต์ก็ประกอบในเมืองไทยด้วยนะครับส่วนที่เป็น body สายพานการผลิตเนี่ยนะครับก็ทำในเมืองไทยสรุปว่าประเทศไทยเนี่ยนะมีบุคลากรที่มีศักยภาพในการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์แล้วก็ประกอบรถยนต์นะครับเป็นเบอร์ต้นๆนะครับ อาจจะพูดง่ายๆว่าในเอเชียด้วยซ้ำก็รองแต่อาจจะเป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับอาจจะประเทศเกาหลีหรือประเทศจีนเท่านั้นนะครับส่วนอาเซียนเนี่ยเราเป็นเบอร์หนึ่งครับ
ค่ะแล้วในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมของบริษัทเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
บริษัทให้ความสำคัญเรื่องนี้มากนะครับเพราะว่า บริษัทนี่ได้รับ SO นะครับ 14,000 สรุปว่า บริษัทก็พูดง่ายๆว่าให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมากนะครับเพราะว่า มองในจุดนี้นะครับเป็นเรื่องของที่จะทำยังไงให้ไม่เกิดน้ำเสียอากาศเสียหรือมลภาวะไปสู่ชุมชนนะครับโดยเฉพาะบริษัทรถยนต์เนี่ยก็จะมีข้อกำหนดเหล่านี้ด้วยนะครับแต่ว่าตัวเราเองนะครับเราก็ตระหนักเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ เราก็ให้ความสำคัญอย่างมากครับ
ท่านคะแล้วคำถามสุดท้ายก็คือเราจะเป็นที่หนึ่งของอาเซียนได้หรือเปล่า
คือไทโททูลเนี่ยก็มี เขาเรียก product อยู่2แบบ แบบหนึ่งก็อาจจะเป็นได้คือเรื่องของการผลิตเครื่องมือเช่นแม่พิมพ์ โลหะ jig ที่ใช้ตรวจสอบชิ้นส่วนรถยนต์ แล้วก็ jig ที่ใช้ประกอบในสายพานการผลิตรถยนต์ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเราสามารถทำเป็นเบอร์ หนึ่งของประเทศไทยก็สามารถเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนได้ เพราะอะไรเพราะว่า ในเมื่อประเทศไทยเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถยกระดับตรงนี้ให้สูงขึ้นนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ส่วนไอ้ ชิ้นส่วนรถยนต์นั้นนะครับประเทศไทยนะครับบางบริษัทของคนไทยนี่ก็เป็นเบอร์ต้นๆเหมือนกันครับแต่ว่าไทโททูลเน้นไปที่การเป็นหนึ่งในอาเซียนในเรื่องของการผลิตเครื่องมือครับ
แล้วท่านจะฝากอะไรไปถึงนักเรียนช่างบ้างไหมคะ
ผมนี่ก็เป็นอาจารย์ช่างมาเดิมนะครับก็เนี่ยมาเป็นประธานบริษัทไทโททูลก็สอนช่างเทคนิคมาตั้งแต่ปี 2528 นะครับสอนระดับปวส.จนมาสอนระดับปริญญาตรีของราชมงคลมาประมาณ 20 ปี ก็มองว่า ช่างเราเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะ ทำงานเนี่ย ได้มากแล้วก็มีโอกาสที่จะมาเป็นเจ้าของได้ด้วยนะครับนั่นสรุปว่าการที่มาเรียนช่างเนี่ยครับยังมีโอกาสอีกมากแล้วบ้านเราก็ขาดอยู่เยอะ นะครับถ้าเรียนแล้วสามารถทำงานได้ นะครับก็สามารถที่จะมาเป็นเจ้าของได้ครับ
การที่คนไทยนะคะสามารถผลิตอะไหล่รถยนต์จนติดอันดับหนึ่งของเอเชียนั้น เราคนไทยก็ขอชื่นชมถึงความสามารถความสำเร็จที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศไทยของเรา แล้วก็ยังเป็นแนวทางให้กับนักเรียนนักศึกษาที่เรียนมาในสายงานนี้ เพื่อที่ให้พวกเขาได้เห็นถึงอนาคตของตัวเองต่อไป และในช่วงนี้เราจะพักกันก่อนค่ะ ช่วงหน้าก็จะเป็นข่าวบริการของเรา ซึ่งเป็นงานเปิดตัวคอนโดที่อยู่ใจกลางเมืองกรุงค่ะ
ไอ้แหลม ไหน
ไม่พี่ผมรีบกลับ
กลัวเมีย
เดี๋ยวกลับ
พี่เดี๋ยวผมกลับก่อน เดี๋ยวไปส่ง ชนก่อน ชน
คอนเซ็ปต์ของคอนโดเดอะคริสที่รัชดานี้นะครับ เรามุ่งเน้นในเรื่องของ ความเป็นส่วนตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละตึกก็จะแยกนิติบุคคลออกจากกัน ที่ดินทั้งหมดเนี่ยเรามี8ไร่ แต่เราใช้ที่แต่ละตึกเนี่ยประมาณ1ไร่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ดินจะเป็นที่ส่วนกลางอยู่ประมาณ1ไร่ที่แยกออกมา แยกเข้ามา ระหว่างตึกแต่ละตึกนะครับ ในเรื่องของความเป็นส่วนตัวตรงนี้เนี่ยนะครับ นอกจากที่จะเป็นเรื่องการแยกนิติแล้ว นะลักษณะของห้องต่างๆนะครับ เราก็พยายามที่จะ ออกแบบที่จะให้ท่านอยู่อย่างชีวิตส่วนตัวจริงๆนะครับ คือเข้ามาอยู่ในห้องแล้วเนี่ยคือจบ นะฮะก็คือว่าเหมือนกับท่านอยู่บ้านก็คือท่านใช้อะไรท่านใช้ส่วนใหญ่ก็คืออะไรห้องนอนห้องน้ำ แล้วก็ ทานข้าว
ค่ะ
นะห้องทานข้าวถ้าอยู่บ้านเดี่ยวเนี่ยห้องทานข้าวท่านอาจจะแทบจะไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำไปท่านใช้แค่โต๊ะทานข้าวเท่านั้นเอง ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเซ็ปต์ของเราคือห้องนอนต้องสบายห้องน้ำต้องใหญ่ ครับนอกจากส่วนกลางโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยเราก็ให้สโมสรซึ่งแยกส่วนออกมาอย่างที่เรียนแล้วนะครับ มนุษย์เงินเดือนรุ่นใหม่ ซึ่งมีรายได้2คนรวมกันแล้วเนี่ยอย่างที่เรียนนะฮะว่าตั้งแต่ 50,000 ขึ้นไปเนี่ย สามารถใช้ชีวิตเมืองได้ นะครับคุณเอา ค่าใช้จ่ายที่ต้องไปผ่อนรถ นะครับคุณมาซื้อคอนโดดีกว่า เพราะคอนโดเนี่ยเป็น asset ซึ่งราคาคุณไม่ตกรถคุณราคาตกทุกวัน นะครับคุณประหยัดค่าน้ำมันเอามาผ่อนคอนโดดีกว่า
ค่ะ
นะครับเพราะว่าการเดินทางในกรุงเทพสมัยนี้นะครับ จากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเนี่ยไม่เกิน10 กิโลเมตรคุณใช้เวลาเดินทางเนี่ยประมาณ2ชั่วโมง ในขณะนี้แต่ถ้าคุณใช้ชีวิตอย่างที่คุณดูใน VTR เมื่อสักครู่นี้ นะครับสบายๆชิวๆคุณสามารถกำหนดเวลาได้ว่าคุณจะไปถึงที่ทำงานในประมาณกี่โมงถ้าคุณไปด้วยรถไฟฟ้ารถใต้ดินคุณใช้เวลาผมว่าในทั่วกรุงเทพถ้าคุณอยู่ในย่านรัชดานี้คุณใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงคุณถึงจุดหมายปลายทางได้หมด กำหนดเวลาได้แน่นอนนะครับ ผมว่าอีกหน่อยต่อไปเนี่ยนะครับเมื่อก่อนนี้เราบอกว่าปัจจัยที่5คือรถยนต์ ผมเชื่อว่านะฮะทัศนคติของคนหนุ่มคนสาวในอนาคตเนี่ย ผมเชื่อว่าในอนาคตจะบอกว่าปัจจัยที่5มันน่าที่จะเป็นคอนโด
การเสวนาของกระทรวงคมนาคมที่จังหวัดพิษณุโลก รวมไปถึงการผลิตอะไหล่รถยนต์โดยคนไทย คุณผู้ชมก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคะ ตลอดจนข่าวบริการของเราด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็นับว่าเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมทั้งสิ้น สิ่งดีๆเหล่านี้ทางรายการของเราก็จะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกนะคะ วันนี้เวลาของรายการไว้เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียน หรืออยากจะนำเสนอให้รายการของเรานั้นนำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคม ก็ให้ส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ ทางรายการของเราก็ยินดีที่จะทำตามทุกเรื่องทุกเสียงของประชาชนที่ร้องเรียนเข้ามาค่ะ ดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในตอนหน้าทางช่องบางกอกชาแนลสวัสดีค่ะ